สวัสดีค่ะป้าอุ๊ ชาแนล ค่ะ ตอนนี้ก็ได้อาหารเที่ยงเนาะค่ะ ไปสู่เจ๊อ้วนกิน เพราะว่าเพิ่นมาเฝ้าร้านให้ป้ารุ่นเนาะค่ะ ป้าอุ๊ก็หาก็แล้วเวียกคนเข้าคนอันนี้หาก็แล้วค่ะ ไปเอายาเย็นค่ะ อาศัยยาเย็นเด้บัด รางจืดแล้วเลายังบ่อันนี้อยู่ก็ไปเอายาเย็นยาโบราณเนาะค่ะ ไปเพิ่นฝนให้มาให้ลุงนมกิน ก็ได้ส้มตำได้อันนี้มาให้สู่เจ๊อ้วนกินสวยค่ะ เพราะว่าป้ารุ่นเพิ่นก็เข้าอำเภอไปซื้อไอ้ของเนาะค่ะ ของอยู่ร้านเพิ่นน่าจะเบิด ป้าอุ๊มาพ้อผู้ใดบุค่ะอยู่หั้น เดี๋ยวสิพาไปดู นี่ค่ะ คู่จิ้นเรา
พักผ่อนผ่อนคลายนะครับผม พักผ่อนผ่อนคลายครับผม แต่บ่ได้พ้อ
เพิ่นรู้เมื่อแล้วค่ะ ว่าสิมาลักถ่าย
ความอดทนนะครับผมอดทน
ได้แนวกินมาสู่เจ๊อ้วน
ต่อสิ่งต่างๆที่ล่ะ
กะบ่ได้ข้าวมาให้เพิ่น เพิ่นแฮ่งหิวข้าว
บ่เป็นหยัง กินอันนี้ก็ได้
เอาบ่สิเอาให้อั่งเปามาให้
เดี๋ยว
สองมื้อนี้เพิ่นเมื่อยคักเดะค่ะนั่น
โอ้ บ่มัน
เทียบยิ่งหัวเอา
ที่มันเมื่อยนั่นเพราะว่ามันเฮ็ดตัดยางนำเพราะว่า
การที่เรามีความ
อ๋อ
ยามคืนก็บ่ได้พักผ่อนนะ
อดทนนะครับผม ถ้า
ยามกลางวันก็มาต่อยาวเลย
ความ
ก็ลืมสวัสดีพร้อมเด้อนั่น
จน
ประกอบการหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับผมเราก็ต้อง
อั่น มายาวต่อจนค่ำนั่นนะจ้ะ บัดยามมื้อแลงก็
เออ
ใช้ความอดทนตรง
นอนคราวหนึ่งก็ตื่น
แต่ว่า
นี้ด้วย
ไปเฮ็ดงานนะ
ไคแหน่มื้อนี้แบบว่าป้ารุณเลาอยู่อยู่เนาะ
ไม่ว่าคันเราบ่มีความอดทน
แม่น
แต่ว่าตอนนี้เลาก็ไปซื้อของ
เราก็สิหัวร้อน เราก็สิ
ไคอยู่รถเลาแล้ว แล้วเราคือสิบ่ได้ไปรับคนงานให้เลาดอกมื้อแลง
เอาฟังซะก่อน พอไม่มีความอดทนนะครับผมมันจะทำให้เราคิดไม่
อิหยังเกาะลูก
ไปเล่นกับอ้ายเปาบ่
เป็นภาพเป็นฟองนะครับ
บ่
มันสิเฮ็ดให้
อ๋อโอ้
โทรศัพท์หล้าอยู่ไส
ความคิดของเราฟุ้งซ่าน มีความหงุดหงิดคิดหยังบ่ออก
ชาร์จแบตก็ไปเล่นอยู่นำโทรศัพท์
บักหล้าอย่าตากแดดหลายเด้อลูก
อารมณ์ร้อน วีนใส่คนอื่นไปทั่วทีปนะครับ บ่อ้ายเว้ากับต้นไม้
นั่นค่ะเพิ่นสอนอิหยังกันบุน่ะ
บ่ต้นไม้มันบ่มีความอดทนมันถูกแดดมันเหี่ยวนะ <laughs> เอาหัวแล้วบัดนี้
มื้อคืนเห็นอยู่เด้อ อั่น
ฮะ
มื้อคืนหรือ แต่ว่าเห็นมื้อเช้านี่ล่ะน้องเคสเอาลงแหม ซ้อมฟ้อนนั่นแหม
อ๋อ
หัดฟ้อนนั่นแหม
ผู้ใดล่ะไปไทยผู้ใดฟ้อน
มื้อหน้าถือแส้ไปตีขาโลด
อั่น มือได้แต่ว่าขาบ่ได้แม่นบ่ ถ้าขาได้น่ะมือบ่ได้แม่นบ่
โอ้อ้ายนั่นแม่นบ่อันที่เลาหัดฟ้อนบ่
ตุ้ยนั่นล่ะหัดน่ะ
โอ้อ้ายนั่นตั่ว
อ้ายอิหยังล่ะโตน้อยน้อยนั่นล่ะ
ผมก็เห็นอยู่ แม่นๆผมเห็นเลาฟ้อนอยู่มื้อวานนี่ ผมนั่งเบิ่งในห้องนี่โอ้อยากหัวแรง
ถ้ามือได้ขาบ่ได้นะ
เอ
ถ้าขาได้ก็คือมือบ่ได้โลด
อ จักอ้ายใดล่ะ <laughs> มื้อหน้าถือแส้ไปฟาดขา
ย้อนไปเบิ่งบัดใดก็หัวบัดนั้นหัวเจ้าของเอง ตามมีตามเกิดนะครับผมเราเริ่มจากศูนย์เราก็ไปเรื่อยนะครับผม เมื่อคืนมื้อนี้คนนี้ฟ้อนเป็น มีแต่คนญ้องว่าเพิ่นฟ้อนงามบัดนี้
มันก็เป็นอัตโนมัติมาเลยล่ะ เป็นได้เองมัน
บ่แม่นลางคนฟ้อนเป็นแต่ว่ามันเบิ่งแล้วมันแบบธรรมดาแหมแต่ว่าของเคส แบบว่าคนเบิ่งแล้วคนแบบ มันเป็นเสน่ห์ของตัวเราเอง
เขาอ่อนช้อยมือเขาเรียวยาว เขาก็เลยเบิ่งคือฟ้อนงาม
แม่นมือเพิ่นงาม เอามือออกมาเบิ่งเออมือเพิ่นเรียวงาม
คันมือเราเด้อ
เออ อันคันคือจั่งอาไปฟ้อนนี่มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
<chuckles>
<laughs>
ก็เลยปึ๊บๆๆๆไป ถ้าเพิ่นฟ้อนงามอยู่แบบว่ามีแฟนคลับเพิ่นญ้องผมบ่ได้ญ้องดอกแต่ว่าเราไปอ่านดูจาก feedback หรือว่าคอมเมนต์นะครับผมที่
เอากินเฮาเจ๊อ้วน
เขาติชมเข้ามา
ป้าอูย้านแล้วเลยอยู่ค่ะบัด
ส่วนมากครับผมก็มีติชม
ใช่ล่ะ
ในส่วนที่ดีเข้ามาเยอะมากนะครับ
ได้น้ำโค้กแล้ว กินได้บ่บุบัดนี้
ก็ดีใจครับ
อิ่มบ่
อิ่มหั้นแล้วนี่
ในอนาคตเราก็สินั่งซอมเบิ่งอยู่
บ่เฮ็ดหยังเนาะค่ะทีมป้ามีแต่กินอู้ยมื้อนี้แดดคักค่ะป้าอูมาอยู่บ้านจักมื้อเจ๊อ้วน4มื้อ
แต่หลังเวที ไปออกงานหมอลำอิหยัง นะเพราะว่า
เออ
เอ้า
แม่นแล้วเพิ่นตากข้าวเพิ่
สินั่งซอมเบิ่งครับ
ตากข้าวพร้อมค่ะแดดคั่วแดดอันนี้ด
นเฮ็ดอันนี้
ระหว่างสองคนนี้แบบว่า
ำไปเลยนะ ไหม้
ดูคนที่มันศิลปินจริงๆคนนี้สิได้
หน้าก็ไหม้ กว่าสิคืนเด้บัด
เอาขึ้นเอาดู
เอาเคสฟ้อนเป็น
กินเลยลูกแม่ไม่ได้ว่าแม่ซื้อมาให้
เอาอันใดเอาอันใด
แบบว่ามีบุคลิกที่ดีสูงยาวเขาดีฟ้อนงามจั่งซี้นะ
กินจะอายทำไมอยู่ด้วยกันอยู่ <chuckles> แม่อูบ่บอกให้กินก็บ่กล้ากินนะคะ
โอ้ อ้ายมัน บ่คือ
ลูกชายอั่นป้าอ้วน
เอาอ้ายเฮ็ดงานอ้ายไปนั่น
ไปก็บ่ไปวะ
โอ้เบิ่งค่ะเพิ่นสอนกัน
สร้างก่อสร้างคอนวอย
ฟังเอาเด้อล่ะ
อันนี้เว้าลอยๆนะครับผม
เดี๋ยวฟังให้
คำพูดลอยๆนะครับ
มันดังให้กี่มาเลย
แต่ว่าน้องเกด
กิโลละ 9 บาทเด้เนาะเขาเอา
เพิ่นมีความอดทนอยู่นะครับผม
อืม
เมื่อกี้เรา
แอน
บอกให้เพิ่นใหม่
Delivery
แต่ว่าน้องเกดเพิ่นมีความอดทน
ไม่ต้องมาอ้อมค้อม
อ้อมค้อม คุณลุงมาแล้วเดี๋ยว
อืม
มาแล้วเดี๋ยวคุณลุงมา
เพิ่นรู้ว่ามีกล้องจับจ้อง <chuckles> เพิ่นเว้าบ่ออก <giggles>
บ่เว้าอยู่คิดหาคำเว้าอีกก่อน
เออ แต่อีกอย่างนะเรื่องจะลงมานอนนี่น่ะอย่าลืมบอกยายทวดก่อน
ต้องบอกยายทวดนำเด้อยายทวดเลาถามหา
มันยากยายสุกมื้อนั้นตี 1โทรนำยายสุกหาหลานบ่เห็นยายสุกได้ลุกออกมาเบิ่งหลานอยู่นี่ <chuckles>
มื้อนั้นตีหนึ่งโทรมาหาผมอ้าวยายทวดคือโทรมาดึกแท้ว่ะ
อ้าว
อืม
คันคราว
อ๋อน้องเคสเลามานอนอยู่เรือนเลา
8 โมงเช้าโทรมาอีก
เออ
ยายทวดหาบ่เห็น
<chuckles> นี่ล่ะคือหนูจะไปไสหนูต้องบอกย่าทวดไว้ซะ
บ่ได้บอก บอกเพิ่น
แต่ว่า
เพิ่
ก่อน
แพ้ว
นบอกแต่แพรวพราวเพิ่นบ่ได้บอกยายทวด
นึกว่าเรียนสิบอกนึกว่าอาแพ้วเป็นคนบอกให้มานอน
ธรรมดาคนเฒ่าคนแก่นะพี่น้อง
ยายสุกแฮ่งตาบ่เห็นหุ่
อืมแต่ว่า
เลาเป็นคนลาวเลาก็นั่ง
งเนาะกะเปะกะปะมา <chuckles>
เพิ่นบอกอั่นแพรวพราวอยู่ แต่ว่ายายทวดบ่รู้
บอก บอกกันเพิ่นบอกตาอาเพิ่น
อืม
เพราะว่า
หนูบ่ได้บอกอาแพ้น่ะบอกหนูมา
โอ้อาแพรวเป็นคนบอกลงมานอนพี้นะ <chuckles> มันก็ซื้อมากินก็กินทรงสิกินบ่ได้ล่ะค่ะ
อือฮึ
ซัดน้ำโค้กลงไปก่อนเนาะ คุ้มค่าบ่นี่
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็นั่งเว้าจั่งซี้ล่ะ
คิดว่าน่าจะของใหม่ไปบักคักเลยเนี่ย
ผู้ใดเบิ่งจบก็
ดังจนขึ้นเงา
ไป
คิดว่าบ่พ้อแล้วถ้า
นั่งคอนเทนต์นำกันจั่งซี้ล่ะ
กลับพร้อมกันมื้อเดียวกัน
เดี๋ยวในระหว่างช่วงที่รอไลฟ์สดรอบชิงคลิปก็สิพยายามลงคลิปดู๋ๆนะครับเพราะว่า
อร่อยไหมลูกกินเลยลูก
อ๋อน่าจะทัน
เดี๋ยวแฟนคลับเพิ่นก็คิดฮอดนะครับเพราะว่าบ่ได้เบิ่ง
เพิ่นกินตำบักหุ่งได้ค่ะ เนาะค่ะ มาตากข้าวนี่ก็
อืม
แดดส่องแล้ว ยังบ่ทันได้แห้งอยู่แหมค่ะ เพราะว่ามันหนาเนาะ หม้องพื้นที่ตากเรามันน้อย
อืม
หัวทีหลัง
มื้ออื่นอีกแดดหนึ่งมั้งค่ะจั่งสิได้เนี่ย
อืม
หาครีมกันแดดดีๆมาใส่เด้อบัดนี้ หน้าไปละ ทางบ้าน FC ได้ข้าวหลายบ่น้อค่ะ ทุ่งนาทุ่งนี้ก็บ่ค่อยได้ข้าวปานใดเนาะ
ตอนนี้ก็เป็นอะไร
ทุ่งหลังออฟฟิศนี่แหล้วค่ะจั่งสิเป็นตาออนซอน
นะ
ระหว่างบ่
เดี๋ยวจะสิเบิ่งก่อนคันว่างก็ยังถ่ายคันบ่ว่างก็บ่เป็นหยัง
เริ่มบ่ายบ่ายโมงก็ว่าแต่งหน้าแล้วบ่าย 3แต่งหน้า
บ่าย 2ประมาณบ่าย 2
บ่าย 2
ไปอยู่ดิ โอเคนะครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมแฟนคลับแสงทองฟินแลนด์นะครับผมแฟนคลับ PK ที่น่ารักทุกคนนะครับผมน่ารักบ่น่ารักก็น่ารักคือเก่านะครับผม
เมื่อวานนั่นน่ะ
ขอบคุณที่ ติดตามนะครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปให้กำลังใจนะครับ ผมก็สิพยายามเฮ็ดคลิปลงดู๋น้องก็สิถ่ายคลิปลงดู๋นะครับผมสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนต่อไปนะครับผมอันใดอยากเฮ็ดคลิปแบบใดนะผมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมติชมเข้ามาได้นะครับผมผิดพลาดประการใดนะครับโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณทุกคนมากครับผมบ๊ายบาย
เบิ่งได้ล่ะ
ว่าเฮ็ดอิหยังกัน นี่ครับฮ้อน ไปในบ้าน
ไม่เหรอ
เออเดี๋ยวจั่งคิดก็ได้
ใช้ปลารุ่น
สวัสดีค่ะ
อู้เบิ่งค่ะหน้าดำคือกันแล้วก็ปลารุ่น <laughs>
นี่ยังในส่งใครนี่
ของหนูเคส
คือบางครับแก
เออ FC มันฝากมาให้
น้องคันส่งมันชื่อแบบโกดเร็วๆจัง
เออแบบ
ไออัน เมื่อวันเกิดอะห่อไล่ใหญ่ๆเด้อหมกกงไม่เกกเด้อ จังเด่นชัด
อันเอาเถอะค่ะป้าแจ๋วป้าแจ๋วกับป้าอ้วนบ่ต้นคิดธีมมันสุดนี่
น้ำกันสามป่า
สามป้าอยากใส่สุดแหมค่ะ อันป้าอูก็เลยแบบว่า
เออก็เสือ ไล่บานนี่หมวกเฮานี่ หมวกเฮาน้องอูสิซื้อมาแจกดอกหมวกโอเคน่ะ
เออก็ป้าอูก็เลยว่าบ่อยากกัน
เอาเออ
เออว่าซั่น
<laughs> บ่อยากให้หมู่ลงทุนเนาะแบบว่าเออก็เอาเสื้อผ้าเสื้อลายอันเกี่ยวข้าวเฮานี่ล่ะค่ะแบบว่า
เอาไล่ใหญ่ๆตามฮอนให ญ่ๆหมกโก้งหมกเก้งก็บ่แม่นลายอัน
หมู่ก็จั่งสิบ่ได้ลงทุนนำบ่ได้มายากนำเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นนั่นล่ะอยากเป็นผู้แต่งตัวเอง
กองแกงเด้อ
อยากให้ใส่เป็นธีม
เอาลายงามๆ
โอ้อันนี้ของป้าอูบ่นี่
คือกันนะค่ะ บ่จ้า ป้าอูก็เลยว่าเอาแบบนี้ล่ะง่ายๆโลดเกิดเนี่ย
ป้าอ้วนลองได้บ่นี่ ได้เครื่องหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ได้เครื่องตัว
ป้าอูก็เลยว่านี่เลยค่ะ
ซ้ำน้องโต้นี่ตอนนี้
เอาที่สะดวกเอาที่ง่ายๆ
เอออยู่นี่เย็นกว่าอยู่แก่เด้
เพราะว่า
เออ
มันก็จะมีทั้งพ่อบ้านแม่บ้านบ่จักเด็กน้อยแหน่เนาะค่ะมัน
ทั้งลูกทั้งเต้า
มันก็สิบ่ได้ลงทุนหลายนะค่ะ ก็เอาท
เฮาก็เอาแต่เสียบาดนี้อันมัดเอวจุกๆหน่อย
ี่เรามีอยู่แล้วโลด
เออบ่
เอาแบบอันนี้บ่
แล้ว
เอาแค่เข้ามาผูกแอวอยู่บ่
เอิ่ม
หาอันกับผู้หญิงก็หาเป็นโบลายสก๊อตจังซี่โบซี่ใหญ่ๆว่าซั่น
หมวก
เอาหมวกบ่
เออ
ยายรุ่นอยากได้หมวก
บ่
สิใส่บ่หรือสิ
หมวกเฮาก็สิได้ใส่เกี่ยวข้าวอยู่นั่นเด้
โอ้
เพิ่นก็สิได้ใช้งาน
โอ้
เดี๋ยวป้าอูซื้อมาให้
บ่ ถ้าเป็นโบมันจังสิตาฮักน่ะนะใส่
อ๋อ
คือจังโบอันลายๆคือกันเบิดจังซี่น่ะนะ
สิบ่คิดคุ
เอาก็ยังว่าคิดกูยังว่า
เออ เอาก็ขี้คูขี้คู
เออ
โอ้ย
เอาจั่งซั้นก็ได้
จักหน่อยป้าอูพู้นเด้สิดำกว่าหมู่นี่คันแม่นนั่นอันนี้
คันแม่นมาตากแดดของแท้ป้าอูนี่เข้ามึกกว่าป้ารุ่นเด้อ
อีกอัน คันแม่นพออาทิตย์เนาะ ย้านแหล่เลยอยู่
เฮานี่อยู่นี่มาจน
อีกโดนบ่ได้แล้วสิเอาคืนได้บัด
เออ
<laughs> ส่ำกันแล้วเอื้อยกับน้อง
ข้อนะอู้ประเทศไทย
คนละสีละ
หน้าขาวคอแหล่
อุ้ยค่ะ
ใครเดี๋ยวนี้ใครเนี่ยคอก็แหล่หน้าก็ขาว
แหล่ใส่กันเบิดแล้ว
<laughs> แหล่ใส่กัน
มื้อนี้วันที่เท่าใดรึ6โอ้ 7 8 9 10 11 12 13 14
โอ้
อีกอาทิตย์หนึ่ง
อีกหลายมื้อเนาะเออ อาทิตย์หน้าก็สิมาโสเหล่กันอยู่พี้คือเก่าล่ะค่ะ
อาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆ
ข้างบ้านน้องเคสคือเก่าอีกอยู่บ่
นี่ล่ะ
นี่ล่ะค่ะหม้องอันนี้เนาะถ้าคุณยายทวดเลาอยากลงมานำมานี่
ก็ หาไฟหาหยังมาเตรียมไว้แต่ยามมื้อเว็นก็ได้หา
นั่นแหล้วไฟเรา
ลูกโป่งหาหยังมาติด
ไฟเราเอามาไว้ให้พะนะนี่
เออหาลูกโป่งหาหยังมาเป่า
บ่ มันตรงกับวันอาทิตย์อยู่เราน่าสิได้อยู่นี่เบิดมื้อนั่นแหละ
หาลูกโป่งหาหยัง
แต่ว่าต้องฟ้าวเมือ
แขวนไว้
เตรียม
เดะ
นำหมู่นี้
ไว้กับข้าวนั่นอย่าเฮ็ดค่ำคือเก่าเตรียมไว้แต่เว็นๆ
เอาก็ขายของนั่นเด้ ทั้งขายทั้งเฮ็ดนะ
เอาไปเอามาแล้วบ่มีเวลาฮอดสิได้อั่นทาแป้ง
เออเออ
<laughs>
มันก็ หลายแนวหลายอย่างเนาะหลายหน้าที่อัน
ยังอยู่เด้อ
อิ
ยังหยัง
เอา
หยัง
ก่อนเกี่ยวข้าวว่าสิให้เจ้อ้วนนั่นเล่นฮูลาฮูปให้หมู่เบิ่ง
<laughs> เฮ็ดอิหยังล่ะ
เอาเล่นฮูลาฮูปเนาะฮูลาฮูปยักษ์นั่น
เล่นฮูลาฮูป
เล่นซื่อๆโอ๊ยอย่ามาให้ป้าอูเล่นเด้อป้าอูเล่นบ่เป็น
เออ เอา
เฮ็ดบ่เป็นคือกันมันสิได้บ่ตอนน้อยๆเรายังเฮ็ดบ่ได้
เออ เราเล่นฮูลาฮูปบ่เป็นอีหลีโลด <laughs> หมุนหมุนหมุนได้สองรอบแล้วก็ตกปุ๊บ
มันบ่อยู่มันบ่อยู่ มันบ่อยู่แอวนะ เออ หมุนได้รอบครึ่งสองรอบนี่ล่ะมันก็ตกเพราะว่าบ่เคยเฮ็ดนั่นนะบ่เคยเล่น
อา จักแล้ว โอเคค่ะ
จ้าเดี๋ยวป้ารุ่นจะไปรับคนงานก่อนค่ะไปก่อนหมู่เด้อจ้า
ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยว มาพร้อมกันป้าอูก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
<laughs>
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ